บทนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้พื้นฐานการใช้งาน Google Form ค่ะซึ่งเป็นเครื่องมือสร้างแบบฟอร์มออนไลน์ที่ช่วยเก็บข้อมูลทำแบบสอบถามทำแบบทดสอบรองรับการเลือกคำตอบหลากหลายรูปแบบพร้อมกันนี้นะคะก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลได้ทันทีค่ะอยากรู้เราใช่ไหมคะว่าทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะในขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นการลงทะเบียนเข้าใช้งาน Google Form ค่ะเปิดหน้า Google นะคะแล้วก็เซิร์ช Google Form ค่ะ กดเข้าไปนะคะที่ Google Form Sign In นะคะเมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะซึ่งในนี้ก็จะมีหน้ากระดาษนะคะเป็นฟอร์มว่างเปล่าแล้วก็เป็นที่มีเทมเพลตให้เราเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นการประเมินผลแบบทดสอบนะคะหรือว่าอะไรต่างๆนะคะซึ่งมีให้เราเลือกใช้นะคะตามความต้องการของเราเลยนะคะส่วนด้านล่างนะคะก็จะเป็น ฟอร์มที่เราใช้งานล่าสุดค่ะนี้เป็นวิธีที่1น,นะคะแล้วก็ถ้าเราจะใช้งานอีกวิธีหนึ่งนะคะวเราเปิดขึ้นมานะคะเรามีเมลอยู่แล้วเราก็กดเข้าไปที่จุด9จุดตรงนี้นะคะหลังจากนั้นก็กด google form ค่ะกดฟอร์มตรงนี้ค่ะ,ะก็จะได้ออกมาเหมือนเช่นกันนะคะหน้าตาก็เหมือนกันและอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการที่เราเข้าไปที่ drive นะคะ ไปได้ของเราแล้วก็ไปตรงคำว่าใหม่ตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเลือก Google Form มาได้เช่นกันค่ะเห็นไหมคะว่าวิธีการใช้งานง่ายๆนิดเดียวเองค่ะอันนี้เป็นวิธีการลงทะเบียนนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะหากเราจะสร้างฟอร์มขึ้นมามีฟีเจอร์อะไรหรือว่ามีเครื่องมืออะไรให้เราเลือกบ้างนะคะ เมื่อเรากดเข้ามานะคะที่เครื่องหมายบวกที่เป็นหน้าเปล่านะคะหลังจากนั้นนะคะสิ่งที่เราทำได้ก็คือไปเปลี่ยนชื่อฟอร์มนะคะเปลี่ยนชื่อในนี้เลยถ้าเราทำเป็นแบบทดสอบนะคะคุณครูก็พิมพ์ไปว่าแบบทดสอบนะคะแล้วก็ชื่อตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยนนะคะมีอะไรอีกนะคะก็จะมีส่วนนี้อันนี้จะเป็นส่วนเสริมที่เราจะเอาเพิ่มเข้ามาเพื่อใช้งานร่วมนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นการปรับแต่งทีมนะคะปรับแต่งทีมสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีนะคะหรือว่าจะเลือกรูปภาพเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกจากที่มีอยู่ได้นะคะให้เหมาะสมกับสิ่งที่เรากำลังทำนะคะอ้ก็เลือกแทรกเข้าไปค่ะอ่าเราก็จะได้หน้าตาของ Google Form ของเราเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนถัดไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวอย่างที่เราจะกดดูว่าฟอร์มจะเป็นหน้าตาแบบไหนหากเราใช้งานเสร็จนะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นย้อนกลับนะคะก็คือถ้าเราจะเลิกทำเ้าก็กดย้อนกลับไปนะคะอันนี้ก็ทำซ้ำนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นคัดลอกลิงก์ผู้ตอบนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นแชร์ให้กับผู้ที่เราจะ ใช้งานร่วมกันค่ะแล้วก็เลือกได้นะคะว่าจะให้ผู้ใช้งานเป็นใครนะคะเราจยงให้ดูทุกคนก็ทุกคนที่มีลิงก์นะคะก็สามารถดูได้แล้วก็ในส่วนนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเลือกนะคะผู้ตอบได้นี่ก็ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อเราทำเสร็จนยะเราก็กดเผยแพร่นะคะโดยการที่ เราอาจจะระบุตัวต้นนะคะหรือว่ากดเผยแพร่แบบนี้นะคะแล้วก็ตัวจุด3จุดนี้แล้วก็สามารถที่จะมาเลือกได้ว่าเราจะทำสำเนาจะลบนะคะจะเป็นแบบฟอร์มที่กรอกล่วงหน้าหรือการฝัง html นะคะหรือจะสั่งพิมพ์ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเลือกใช้งานได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวฟีเจอร์ต่างๆนะคะที่อยู่ใน google form ทีนี้หากเราจะสร้างแบบทดสอบนะคะเราก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะเราก็ใส่คำถามนะคะแล้วก็อันนี้ก็เลือกให้เหมาะสมอย่างเช่นถ้าเราเป็นแบบทดสอบเราก็จะตอบสั้นๆไม่ได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของย่อหน้านะคะอันนี้หลายตัวเลือกก็อาจจะเหมาะกับแบบทดสอบส่วนอันนี้จะเป็นการทำช่องเครื่องหมายอันนี้จะเป็นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเดี๋ยวให้ทุกท่านดูนะคะ อ่าถ้าเราเป็นช่องเครื่องหมายเนี่ยก็จะให้ใส่เครื่องหมายอย่างเช่นเช็คถูกอันนี้ก็จะเป็นเลื่อนขึ้นลงอย่างเช่นเรามีคําถามแล้วก็ให้เรียงลําดับมากไปน้อยอะไรแบบนี้ค่ะส่วนต่อไปอันนี้ก็จะเป็นการอัปโหลดไฟล์นะคะก็จะเป็นสเกลเชิงเส้นอันนี้จะเป็นเรื่องของคะแนนอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่มาใหม่นะคะน,นี่เราก็เลือกใช้ได้เลย แล้วส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการเพิ่มคําถามนะคะถ้าเรากดเข้ามาก็จะมีคําถามเพิ่มขึ้นมาส่วนอันนี้ก็จะเป็นการนําเข้าคําถามอา่าอย่างเช่นว่าเรามีทดสอบแบบทดสอบอยู่แล้วแล้วก็นําเข้ามาในนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มชื่อแล้วก็รายละเอียดเข้าไปนะคะเป็นส่วนย่อยๆที่เราจะเพิ่มเข้าไปอีกถ้าเราไม่ใช้แล้วก็กดลบได้ะคะ่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะคะที่เราใช้หากเรา,าเป็นคําถามหรือว่าแบบทดสอบเราจะมีรูปภาพเราก็สามารถที่จะกดได้โดยการไปกดที่ Google รูปภาพนะคะหรือว่า g o o g l e Drive อันนี้เราจะใช้รูปอะไรแล้วก็กดค้นหาได้อย่างเช่นจะเป็นเรื่องผลไม้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็เลือกตามความเหมาะสมหรือว่ากับคําถามของเราแล้วก็แทรกเข้าไป ในส่วนนี้จะเป็นการเพิ่มวิดีโอเข้าไปวิดีโอก,ก็เช่นกันค่ะเราสามารถคัดลอกลิง์กได้นะคะสมมุติว่าเราจะอ,าอันนี้แล้วก็แทรกเข้าไปก็จะเป็นวิดีโออยู่ในนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนเพิ่มหมายถึงว่าจะเป็นส่วนที่2นะคะถ้าเรากดตรงส่วนนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ต่างๆนะคะสําหรับการใช้งาน ก o เก l e f อร์ Form, นะคะอันนี้เป็นคำถามของเราทีนี้เมื่อเราส่งคำถามเสร็จแล้วนะคะเราแชร์ให้ผู้อื่นไปแล้วเราก็จะดูการตอบกลับได้ที่นี่นะคะแต่นี้ยังไม่มีการตอบกลับแล้วก็ยังไม่มีอะไรขึ้นนะคะเราไปทำกันดูนะคะเป็นไงบ้างคะได้รู้พื้นฐานการใช้งาน g ูเก l e ฟอร์เบื้องต้นไปแล้วเดี๋ยวไปดูบทถัดไปกันเลยคะ่ะ